มาเป็นแชมป์ในโลกของอนิเมะที่สุดแข็งแกร่งนี้กันเถอะ ป้องกันลูกบอลแห่งความตายด้วยดาบของคุณ ใช้พลังและความสามารถที่มีทั้งหมด เพื่อทำให้คุณชนะ พร้อมกันรับ gem อันมากมาย แล้วก็ขึ้นไปที่ leaderboard ในครั้งนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะทุกคนกับเกมแนวอนิเมะที่มีชื่อว่า Death Ball นะฮะ ในตอนแรกที่เราเข้ามานะฮะทุกคนเขาจะให้เราสุ่มตัวละคร สาม ตัวนะฮะ แล้วไม่มีสิทธิ์เลือกนะ นั่นก็คือไซโตถือขวานซะด้วยโคตรใหญ่โต กับกาสึมีอะไรไม่รู้อะน่าจะเคียวเขียวข้าว แล้วก็ลูฟัสถือดาบคาตานะอันนี้ไม่ค่อยสมกับเป็นลูฟี่สักเท่าไหร่เลย ผมไม่รู้ว่าทุกคนสุ่มได้ตัวอะไรนะ แต่ตัวที่ผมได้ก็คือกาสึถ้าพูดมันก็คือโกโจจากจูจุสึไคเซนนั่นเอง มันจะต่างจากเกมเกมอื่นตรงที่ว่าในทันทีที่เราเลือกตัวละครมานะฮะเขาก็จะให้ skill เรามาด้วย มีทั้งหมด สี่ skill ด้วยกัน เห็นมุมขวาไหมฮะ สี่ skill เลย โดยทุก skill นะฮะเขาจะ request เป็นเลเวลเอาไว้ skill แรกเลเวลศูนย์นั่นก็คือใช้ได้เลยเป็น skill พื้นฐาน Fake Ball ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าโกโจมันเก่งหรือเปล่า แต่มันคือตัวแรกที่เขาให้มา ในราคา ห้าพัน gem เลยนะ น่าจะเก่งมั้ง Come on อยากเล่นแล้ว เร็วๆเร็วๆไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แต่มันน่าจะเหมือนกับเกมเกมอื่นอย่างอนิเมะบอลหรือ Blade Ball นั่นแหละ คล้ายๆกัน ใช้ฝีมือล้วนๆ และฝีมือเราก็มีเยอะซะด้วยมาให้สมมติก็ โอ้โหทำไมบอลอยู่ข้างบน ในเกมนี้เราจะไม่ได้แตกในครั้งเดียวนะทุกคน เราจะมีเลือดอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะสามหลอดด้วยกัน ถ้าเกิดเรากันไม่ได้สามครั้งเราถึงจะแตกนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรายังกันได้อยู่ในสามรอบ ก็ไม่เป็นไรและเหมือนโดนลุมเลยเฮ้ย โอ้แล้วเกมนี้เขามี skill แอฟเฟกกันอลังการเหลือเกิน skill หน่อย นี่ Fake Ball มันมีอะไรดีวะ Fake Ball ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยโอ้ตาเรานี่หว่า เฮ้ยทำไมเราโดนลุมวะ ใช่ไหมเนี่ยเราผมว่าเราโดนลุมนะอ่าทุกบอลมาหาเราหมดเลยฮะในตอนนี้ผมเหลือแค่เลือดหลอดเดียวแล้วนั่นก็หมายความว่าผมโดนได้อีกครั้งเดียว Fake Ball อ๋อ โอ้ไอเกมผมว่าเกมนี้ค่อนข้างดีอยู่นะ มันดีตรงที่เราจะมีทั้งหมด สาม ชีวิตด้วยกันฮะ ไม่ใช่แค่ชีวิตเดียวแบบเกมเกมอื่นอ่ะ มันทำให้เราได้เล่นนานขึ้น และแน่นอนว่า รอนานขึ้นด้วย <laughs> และอีกข้อหนึ่งคือที่เราชอบเลยก็คือ แต่ละตัวละครที่เขาให้มา มันทำให้เรามี skill หลาย skill มากเลยอะมีทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันเลยอะมันทำให้ตัวซ้ำๆที่เราได้มา เราสามารถเล่นไปเรื่อยๆ อย่างน้อยก็จนฝ่าจะเลเวลแปดสิบห้า เพื่อเอา skill สุดท้ายอะรอนานเกินโอ้โหอ๋ออ๋อบอลบอลบอลแอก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 บอลแอกเรียบร้อยโอ้ยด้วยหมีนี่ดิหน้าตากับอาวุธช่างเข้ากันเหลือเกิน อยู่ห่างเขาดีกว่า อันตราย เฮ้ยบอลมาหาเรา มันโค้งนะ บอลแม่งมีการโค้งด้วยอ่ะโอ้ฮะ โอ้โหดูดิ เอาไปไหนวะ Fake Ball อ่ะไม่ทันพอจะคิดได้บอลอัดหน้าไปแล้ว ดีนะมีสามชีวิต ถ้ามีชีวิตเดียวเราจบเกมไปแล้ว คือรอนานฟะเล่นแต่เรายังเรายังบอลมายัง ว้าวโอ้ยนี่บอลหลอกหรือเปล่า อ้าว Fake Ball นี่นะ มันจะกลายเป็นลูกหลอกและลูกจริง ซึ่งลูกหลอก มันช่วยอะไรวะเนี่ย โอ้โหทำไมบอลมาเป็นอย่างนั้นโอ้ เรามีความรู้สึกว่าเกมเนี้ยค่อนข้างจะ อะเรามีความรู้สึกว่าการเลี้ยวของบอลเกมนี้มันค่อนข้างจะ advance ไปหน่อยไหมเนี่ยเดี๋ยวมัน side เดี๋ยวมันไม่ side ดูดิมันไปยังข้างนอกกำแพงเลยอะโอ้ไอคนนี้ก็ตีข้างบนตลอดเลยโอ้ไอคนนี้ก็ตีตามเหมือนกัน โอ้ เฮ้ยลูกหลอกหรือเปล่าโอ้ลูกหลอกจริงๆด้วย fake ball นี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันเนี่ยใครใช้วะเราก็ใช้นี่หว่าตอนนี้เรายังเหลือสองชีวิตอยู่เลยนะทุกคนมีสิทธิ์เป็นที่หนึ่งนะตอนเนี้ยเพราะเหลือแค่สี่คนเองว้าวโอ้อ่ะอีเฮ้ยเฮ้ยตามไม่ทันแม้กระทั่งสายตาของเราก็ยังมองไม่ทัน เอาทุกคนฮะเหลือแค่สองคนแล้วคือวินนี่เดอะพูกับเรา เอาไปเลยวินนี่เดอะพู เอาไปใช้ fake ball ได้ไหมอะ fake ball ใช้ได้แต่มันก็เล็งที่คนเดียวอะโอ้อยู่ไหนวะบอล เฮ้ยโอ้โหเริ่มไวเฮ้ยไวจัด ไม่เอาอะอะ เอ๊ะสุ่มนี่ฟ้าฮะมีอะไรให้สุ่มบ้างโอ้นี่ไงแพ็คแข่งแสงใช้ทั้งหมด หนึ่งเค อ่ะฮะจัดมาหนึ่งแพ็คเต็มเต็มนอนออาวุธอ่ะ เฮ้ย Midnight Sword มันไม่ใช่ skill ตัวละครนี่ทุกคนมันเป็นดาบถ้างั้นก็หมายความว่าในตอนนี้ถ้าเราอยากได้ skill ตัวละครคือมีแค่สามตัวนี้อ่างั้นลองไซตามะก็ได้วะ ห้าพัน gem ถ้าไซตามะท่าแรกคือ Uppercut ได้เวลาลองกันแล้วโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเกมนี้ด่านเขามีการ advance ในการ create อยากเล่นบ้างครับเมื่อไหร่จะเป็นตาเรา โอ้ยเจ้าบางจังหวะก็ไม่ได้ทันตั้งตัว อันนี้ของเราปะ Uppercut โอ้ลูกจริงอ่า Uppercut รู้แล้วคืออะไรมันโกงไหมว่า Uppercut เนี่ยทำไมเรามองว่ามันก็ไม่โกงเท่าไหร่เลยอะนายฮะนายฮะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเหลือกี่คนวะเนี่ยโอ้บอลเริ่มไวแล้วไม่ต้องเข้ามาก็ได้โอ้ ลอยไปอย่างช้าๆอุ้ยของเรา ลูฟี่ตัวสีอุ้ยตัวสีออกเขียวๆอมเหลืองใส่เลยถ้าคืออะไรวะเนี่ย Extend O Arm เหรอชื่ออ่านยากจังอ่ะเอานี้ละกัน Viper Axe โคตรเท่ไม่เข้ากับลูฟี่เท่าไหร่แต่ก็ช่างมันลูฟัสลงสู่สนามแล้วโอ้โหโคตรโล่งเราต่อยได้ไหมเราใช้ skill ได้เลยไหม ใช้เฮ้ยใช้ได้อ่ามันคืออะไรวะมันคือ skill ต่อยบอลน่ะแล้วต่อยทำไมเออเดี๋ยวเดี๋ยว map เป็นไร map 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 แคบ map แคบลงแล้วเฮ้ยเขา create map ดีมากอะเกมเนี้ยดูทุกคนดูดิโอ้แต่เราอ้าวเอ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้บอลค่อยๆมาตีแม่งเลยได้ไหมได้แล้วใครทำเพื่ออะไรวะเนี่ยตีทิ้งมันจะมีจังหวะให้เราต่อยบอลเพื่อเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราต่อยไปแล้วอันนี้ของเรานี่ของเราอีกแล้วของเราตลอดเลยมืดจ้ามืดมืดอ้อยคิวใครวะ เฮ้ยของเราอีกแล้ว โอ้ป้องกันได้โอ้ป้องกันได้อีกแล้ว อ่ะเน่ โอ้ยลูกบอลอ้อยอ้อยอ้อยโดนลูกหลอกของตัวนั้นอ่าฮะนี่ตัวแอคโคเซฟร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดมาแล้วหมดตั้งได้ยังอ่ะได้แล้วใช่ไหมนี่ไงขี้รัวใส่เลยถ้าคือเซฟฟีสฟีสไข่ไม่รู้มาแล้วโอ้โหด่านอะไรวะเนี่ยเราสามารถเข้าไปได้ไหมถามจริงๆว่าเราจะลดเลือดหรือเปล่า Zap Freeze ลองใช้หน่อยได้ไหม Zap Freeze อ้าบอลหยุดนิ่ง เฮ้ย ไอ้บอลนั่นเอาตายเลยเหรอตกลงก็คือไอ้ Zap Fist ของเรานี่คือแค่หยุดบอลเราแล้วเนี่ยเราอยากลองหยุดบอลในจังหวะที่โดนโกงหน่อยเว้ยเฮ้ยมีไหมสักจังหวะหนึ่งจังหวะนี้แหละนี่นะเอ้าบอลเสือกมาหาเราเวแล้วไงเอ้ยจ้ะ เฮ้ยอุ้ยท่าอะไรอะ เราเก่งมากนะโว้ย อ๋อบอลโอ้โหแม่งโค้งชิบหาย เฮ้ยบอลมาอีกแล้วเล่นเกมนี้บอลมาบ่อยนะเนี่ยไอ้หมอนี่มันเป็นอะไรกับเราหรือเปล่าวะเออไม่บอลมันเลี้ยวสั้นขนาดนั้น หุ้ยท่ามันก็โกงอยู่นะมั้ง พิชา พิชาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นะอ่าไปไหนวะบอลไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ Zap Fist อะไรนี่เลยฮะจังหวะโกงนี่นะนิ่งเหมือนช่วยเขาได้ประโยชน์อะไรวะเนี่ยเราว่า skill เรามันเหมาะเอาไว้ใช้กับช่วยตัวเองแล้วแหละเหลือกันสามคนแล้วเหรอให้ไวเหมือนกันนะเนี่ยตั้งหลักรอไว้เสมอรู้แล้ว เออไหนบอลเราวะโอ้ยแม่งมันแดงสองสองอันเลยอะ เฮ้ยจ้ะ เอ้าคนนั้นโดนก่อนตายก่อนทักว่าเหลือแค่เราสองคนจัดมาสู้ไปกระป๋ายอู้มินไปไหนอะ เออบอลอยู่ไหนวะ เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวทุกคนเห็นมุมขวานะไหม Unlock all ability เอามาเลยเอามาอยากใช้ทุก skill โว้ยอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรดีคีรัวเนี่ยไปลองทุก skill กันดีกว่าทุกคน skill ที่สองคือ God Speed อันนี้คุณคุณฮะว่าแล้วเชียวทำเพื่อมองไหนอันนี้ทำทำไมอะ ต่อมาคือ Assassin Invisibility อย่าบอกนะว่าล่องหนอะ <laughs> ใช่จริงด้วยต่อมาคือ skill สุดท้าย Lightning โอ้ย Lightning อ้อยอ้อยบอลอีกแล้วเออ Lightning เมื่อกี้ Lightning เราทำอะไรได้อะเราแค่รู้สึกว่ามีสายฟ้าลงที่ตัวเราแค่นั้นเหรอจริงๆเหรอเราเสียไปตั้งเยอะนะกับตัวเนี้ย God Speed โอ้โห ว้า เพื่ออะไรวะเนี่ยค่า God Speed เนี่ยแล้ว Lightning อ่ะ Lightning คืออะไรอ่ะสายฟ้าว้าวมันคืออะไรวะหรือว่ามันจะเป็น barrier เอาไว้ใช้กันบอลหรือเปล่าต้องลองตอนบอลกระแทกหน้าใช่ไหมแต่เรายังเฮ้ยเดี๋ยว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  ตีนะ อ้าวอ้อยเมื่อกี้บอลกระแทกหน้าตอนไหนวะอ๋อท่าสุดท้ายอย่างที่เราคิดแล้วทุกคนมันคือ skill ป้องกันบอลอัตโนมัติสามวิแค่นั้นเองมาฮะ skill เยอะเกินเริ่มกดไม่ทัน Lightning โห God Speed ฮ่าฮ่าว้าวว้าวพุ่งชนมากเลยนี่แหละเออเออเออเมื่อกี้บอลบอลกระแทกหน้า อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือ God Speed พาบอลกระแทกหน้าไปสองรอบแล้วจะตายเอา หยุดบอลซะเลยของเราใช่ไหม ตีแม่งโอเวละ God Speed อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งอ๋ออ๋อเดี๋ยวส่งลูกเลยเดี๋ยว God Speed แม่งผ่าบอลกระแทกหน้าแต่เรายังเฮ้ยถ้าเราไปล่องหนใกล้ๆกับคนอื่นเขาจะโกงไหม นี่แน่ ได้ไหม ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยเว้ยเฮ้ยไม่เหมือนอย่างที่คิดเรามีความรู้สึกว่าอยู่ข้างบนเริ่มอันตรายทุกคนคือบอลมันจะมากระแทกตรงกำแพงอ่ะแล้วมันจะกระเด้งเว้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยตาเราแล้วเหรอนี่นะเฮ้ยจ้าเฮ้ยไม่เอานะอันนั้นคือบอลจริงหรือบอลปลอมวะตีไปก่อน บอลปลอมตั้งงั้นฮ่าฮ่าฮ่าก็ speed เล่นอยู่กับที่เพื่ออะไรวะ โอ้โหสี่คนสี่มุม เฮ้ยจ้าเฮ้ยไปไหน หยุดนิ่งอยู่กลางอากาศ อ้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจล่องหนเลย แล้วก็ God Speed <laughs> เพื่ออะไรวะเหลือสามคนแล้วนี่นะเอาไปสิเราเก่งนะเว้ยจะเจอ God Speed หรือเปล่านี่ God Speed เป็นไง เป็นไง God Speed speed จัดเลยโอ้โหบอลไปหาใคร นิ่ง slow ว้าวล่องหนเลย โดนไหมเมื่อกี้ตกใจนึกว่าโดน รอดเหรอ อุ้ยเอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ โอเคฮะทุกคน เรารู้นะว่า God Speed มันมีดีที่อะไร มันเอาไว้เล่น นี่นะ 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 กลัวเรากลัวเรากลัวไม่เอาไม่เอา อย่ามายุ่งกับ God Speed นะโว้ยยูฮูว้าว God Speed เอาพอ God Speed ทีไรบอลหายโถเอ้ย กด skill สี่ตาม นี่นะคูคูมีการคูเป็นไง กลัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ตั้งนานบอลไม่เคยจะมาหมด skill ทีไรมาทุกทีเฮ้ยเฮ้ยของเราเปล่าวู้ฮู้อะโอเคฮะ พอดีฝ่าฮะทุกคนดูทรงแล้ว skill God Speed กับ Lightning น่าจะเป็นอะไรที่ไม่เข้ากันแล้วแหละ หรือไม่ก็ถ้ามันเข้ากันคงไม่ใช่เราที่ได้ใช้แล้วแหละทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะทุกคน เอาไว้พบเจอกันใหม่เกมหน้านะฮะ bye
表裏一体指で弾くコインが空に舞う。僕は一体。